สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน สาวตอนนี้สาวดำก็มาถึง พ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่ว่า เอ่อ พ่อปู่แม่ย่าให้มาดูนี่ค่ะ นี่นะคะ เข้ามาแล้วนี่นะคะ ท่านผู้ชม แต่ว่ามืดแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ สาธุ สาธุพ่อปู่แม่ย่าจ๋า มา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  อ๋อเจ้าของเข้ามาพอดี นี่ค่ะพ่อปู่แม่ย่า <laughs> ค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
ครับ
พอดีมาดูพ่อปู่กับแม่ย่าไว้เที่ยวก่อนนะคะ
ครับผมอ่า
อ่าที่ว่าพ่อปู่แม่ย่าวันนั้นถามพนักงานเขาบอกว่าหนึ่งแสนเก้าหมื่นใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ พอดีวันนี้จะมาดูตอนเช้ามามาค่ำก็เลยแวะแวะก่อนจ้ะ
ครับผม
ค่ะ ก็ประมาณน่าจะประมาณวันที่ ที่ห้าที่หกค่ะ มาเอา ทีนี้เขาบอกว่า ก็เลยจะมาถามวันนั้นน่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่อำเภอแวงน้อยจ้ะ
ออกเวงว่าขอนแก่น
ทีนี้เขาจะมีรถให้อะไรให้หรือเปล่าคะ
เอ่อ เมืองน้อย
ค่ะ ไปถึงอำเภอเมืองพลแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาไปแวงน้อยค่ะ
ไกลอยู่ โอ้ไกลไกล
<laughs> เลยขอนแก่นไปเลยบ้านไผ่ไป
เข้าไปลึก
ค่ะ
เอ่อ เอารถพอดีรถนี้ครับรถมันมันต้องใช้รถยกแล้วรถมันต้องใช้รถรถอ่าผมต้องเหมารถเข้าไปข้างนอก
ใช่ อ๋อ รถรถที่ไปส่งอะนะ
ครับใช่มันต้องใช้รถยกอย่างเดียวครับ
ใช่ใช่จะ
ต้องคือต้องโอเคที่โอเคอยู่คือผมจะเอาไปใช้ประจำอยู่อ่าพี่เอาก่อนนะเอาเบอร์เบอร์ลูกน้องไว้
อ๋อ
อ่ะขอเบอร์ไว้หน่อย
ค่ะเอาเอาเบอร์ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สามหกเจ็ด
สามหกเจ็ดครับ
สามสองหกเจ็ด
เจ็ดชื่ออะไรนะครับ
อ่า สาวดำค่ะ ชื่อสาวดำ
ศูนย์แปดหนึ่งสามหกเจ็ดสามสองหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ ก็เลยจะมาถามว่าแล้วรถรถที่ขนไปส่งนี่ ก็ทางทางทางร้านได้ไปส่งเองออกเองไหมหรือยังไง
คือจริงมันไม่ได้มันไม่ได้รวมค่าส่งกับเพราะจริงๆถ้าถ้าพูดถึงระยะ
อ๋อ
ระยะหนองคายอุดรเนี่ยผมส่งให้ฟรี
อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้มันมันมัน
มันไกลหน่อยเนาะ
มันไกล
ค่ะ แล้วทำไงดี
เอ่อ เดี๋ยวผมคุยค่าขนส่งก่อนแล้วผมโทรบอก
ค่ะ
คือคือถ้าถ้าไม่แพงมากแล้วคิดว่ามันโอเคพอไหวเดี๋ยวก็ถ้านั้นก็ก็ หรืออาจจะคนละครึ่งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยโทร
ค่ะเดี๋ยวโทรไปเนาะ
ครับผม
ค่ะพอดีมามาดูไว้แล้วทีนี้
พอดีผมกำลังกลับพอดี
<laughs> พอดีพอดีไปธุระที่คำชะโนด
ครับ
ก็เลยกลับมาว่าเออเดี๋ยวมาแวะ
แถวคำชะโนดก็บูชาไปคู่หนึ่ง
อ๋อค่ะก็เลยว่าจะมาดูพ่อปู่แม่ย่ายังอยู่หรือเปล่า
ครับ
ค่ะก็เลย
ก็รอเจ้าของครับคือผมไม่รู้ว่าใครคือมันดูมีมีดูหลายหลายเจ้าแล้วแต่ว่าเจ้าที่บึงกาฬก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเลือกตั้งอบตจบเขาจะว่าถ้าเขาได้แล้วเขาจะมาก็ก็ไม่รู้ใครมาก่อนก็ก็ประมาณนั้นแหละครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
คือใครเป็นเจ้าของก็มาก็
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสักวันที่สองสามเนี่ย
ได้ครับ
ก็จะโทรมาเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเข้ามาจะได้เอาเอาเบอร์โทรค่ะเอาเบอร์โทรให้ด้วยค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับผมเดี๋ยวเอาน้ำบัตร
จ้าจะเอานามบัตรมาเลยค่ะ
จะจะใช้ไงแจ้งล่วงหน้าดีครับเพราะผมต้องจองรถด้วยครับ
ใช่ใช่จ้ะเพราะว่าต้องต้องแจ้งล่วงหน้าอยู่แล้ว
ผมปรีชานะครับขออนุญาต
ครับจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม เดี๋ยวลองวนออกก็ได้ครับ
ค่ะวนเดี๋ยวรับรับ
ออกครับผม
ค่ะ ค่ะจ้าจ้าค่ะท่านผู้ชมนี่แหละค่ะพ่อปู่แม่ย่านะคะ แม่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานี่ค่ะท่านผู้ชมที่มาดูไว้นี่นะคะ อ่าพอดีเลยค่ะพอดีอ่าเจ้าของเขากำลังจะกลับพอดีค่ะขาวดำก็มาจากเอ่อคำชะโนดนะคะ มาจากคำชะโนดแล้วก็เลยออกมาทางด้านนี้มามาหนองคายมานี่ค่ะเพราะว่าถึงจะจำเส้นทางได้นะคะ
โดนแล้ว โดนโดนโดน
ค่ะก็เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ